สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวรถสตาร์ทมือนะครับ เป็นรถไลฟานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกติ นะครับ รถใหม่ๆนะครับ รถเป็นรถปีพ.ศ. 2562 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดี เงียบๆนิ่มๆ ไม่ลื่นไม่หอน ไม่ควัน นะครับ ท่านใดหารถ สตาร์ทมือราคาเบาๆไว้ใช้งาน ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถเดิมๆนะครับ เป็นรถยี่ห้อดังนะครับ พี่น้องคงจะเคยได้ยินคำว่าไลฟานนะครับ ล้อเดิม ซี่ลวดเดิม แล้วก็เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องไลฟานของแท้เลยนะครับ ยังใหม่ๆยังเงาเงาวับอยู่เลยนะครับ เป็นล้อแท้ ซี่ลวดแท้ติดรถเลยนะครับ เครื่องก็แห้งๆเลยนะครับ ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหน้าหลังดำใช้งานได้ปกติ นะครับ ไลฟาน เครื่อง รถดังเลยนะครับ ท่อก็แท้เลยนะครับ แห้งๆนะครับ เป็นรถแถวบ้านเรานี่แหละครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ หูเบาะก็ไม่หักนะครับ ถังสวยใสไร้สนิมเลยครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เนี่ย ล็อกได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราบีบไม่แรง ภาษี67นะครับ เอกสารครบโอนได้ สัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ครบ เดือยสตาร์ทมือ ปลายแฮนด์ เข็มไม้ไม่หักเข็มน้ำมันไม่หักนะครับ โช้คมือก็ใช้ได้นะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เบิ่งยังอีกอ้อมองพันในเบิ่งหมดแล้วเนาะ ชุดสีแท้ติดรถนะครับไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน แล้วก็ ไม่มีที่เชื่อมไม่เคยติดพ่วงมานะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับพี่น้องเงียบๆเลย เสียงเบามากนะครับ เครื่องดีวิ่งออกดีเงียบๆนิ่มๆไม่ลื่นไม่หอน ไม่ควัน นะครับ รถสภาพดีสีสวยรถใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านใดหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีคอกมีแคกเลยนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 061-281-2594 นะครับ เงียบๆนิ่งๆเลยนะครับพี่น้อง ได้ยินเสียงกระจกมันดัง สภาพก็ตามนี้เลยนะครับเป็นรถบ้านๆรถเดิมๆรถเครื่องแห้งๆรถเครื่องดีนะครับรถคันนี้ราคา 12,900 นะครับ เอกสารเลี่ยมชุดโอนครบเครื่องดีภาษี67นะครับ หรือจะให้โอนให้เลยก็ได้นะครับหรือพี่น้องจะไปโอนเองก็ได้เอกสารครบโอนเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 061-281-2594 594 ไกลๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ ตำหนินะครับนี่ตำหนินะครับ ตำหนิก็จะมีเบาะขาด ประมาณนี้แหละครับแล้วก็น่าจะเป็นหลอดไฟท้ายขาดนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้ ไฟเลี้ยวมันปุ่มมันน่าจะเสียนะครับมันไม่ออกนะครับผมลองแล้วนะครับ แล้วก็เข็มไมล์ไม่ขึ้นสายไมล์น่าจะขาดอย่างนี้แหละครับ ตำหนิก็มีประมาณนี้นะครับ สายไมล์ขาดนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีรอยขาดอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าอื่นๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างเช่นว่าเกจน้ำมันก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์ก็ขึ้นทุกเกียร์นะครับ มันมีหมอกลงนะครับมันไม่ชัดเพราะว่าผมมาแต่เช้าหน่อย ไฟเกียร์ก็ขึ้นทุกเกียร์นะครับรถจอดนิ่งก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้มันทำงานอยู่มันก็เลยล้อมันทำงานมันก็เลยว่างเกียร์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้4เกียร์นะครับ มันก็จะมาเกียร์ว่างนะครับ เป็นรถ4เกียร์4จังหวะนะครับเป็นรถไลฟานนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถไลฟานใช้งานง่ายๆนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี67สตาร์ทมือง่ายๆ เครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับแล้วก็ราคาเบาๆด้วย แบตอ่อน แบตอ่อนสตาร์ทหลายทีแบตหมด นะครับ แบตหมดเราสตาร์ทเท้าได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเท้าให้ชมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ รถไม่ได้ใช้งานนะครับรถจอดนานสตาร์ทมือ 4-5 ที <laughs> แบตหมด พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง รถไลฟานคันนี้ราคา 12,900 นะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถใช้งานง่ายๆสตาร์ทมือง่ายๆนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับเครื่องดี เครื่องเงียบเครื่องนิ่มๆไม่คอกไม่แคกใช้งานยาวๆเลยครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ แถว ภาคกลาง ภาคใต้ภาคเหนือมีรถไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเฮือน นะครับ แต่ก็มีโปรโมชั่นเดียวกันครับ คือมีเก็บปลายทาง แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์น เช่นกันนะครับ แถวอีสานบ้านเฮาผมไปส่งเองนะครับ แถวอีสานบ้านเฮาไกลๆผมไปส่งเองนะครับ แล้วก็ มีพิเศษนะครับ ผมไปส่งเองแถวบ้านเฮาก็บ่ต้องมัดจำนะครับ ขอ แต่พี่น้องแสดงเจตจำนงมาว่าเอาจริงนะครับ ผมก็ไปส่งฮอดหน้าบ้านบริการถึงหน้าเฮือน เว้านัวหัวม่วนกันแล้วก็จั่งค่อยมานะครับ รถคันนี้ราคา 12,900 นะครับ คือจั่งมื้อวานนี้ไปส่งพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิง แล้วก็ตำบลแนงมดนะครับ ว่ามันบ้านวังใหม่หรือบ้านสะทองบ้านวังทองอหย่างนี้แหละครับ ผมก็ลืมๆนะครับ ไปส่งพี่น้องแถวนี้แหละครับเมื่อวานนี้ก็ประมาณ200โลไปกลับก็400พี่น้อง ก็บ่มีมัดจำมันหยังแล้วก็ <laughs> ขอบคุณ เฒ่าแก่หลายๆเด้อครับ เพิ่นให้ทิปพร้อมเลยครับ โอ้ยขายรถมาหลายปีแล้วไปหลอดสอดฟ้ามาถึงนะครับ นี่ก็เพิ่นให้ทิปถ้าแม่นผมจำบ่ผิดนะครับ ประมาณว่าเป็นคนที่สองนี่แหละครับ คนที่หนึ่งกับผู้ใหญ่บ้านทางศรีเกษเฮานี่แหละครับ แล้วก็คนที่สองก็คือผู้นี้แหละครับ เว้าน่วงหัวม่วนยิ้มแย้มแจ่มใสลืมฮอดเอาเหลี่ยมให้กันนะครับเว้าเพื่อนคุยเพื่อนหลายกระเดยนะครับ ผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่อุดหนุนทางร้านแล้วก็อุดหนุนทางช่องนะครับ ผม ก็แล้วก็สำหรับทิปก็โอ้ขอบคุณบักหลายครับ ผม เพิ่นให้ค่าเอ็มร้อยนำเพิ่นว่าจังซี่ครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับของฝากของตอนนะครับ ผมทาง ตำบลแนงมุดเฮานะครับเว้านัวหัวม่วนกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ ขอบคุณบักหลายเด้อครับ ผมเด้อที่อุดหนุนทางช่องแล้วก็ติดตามทางช่องแล้วก็รับชมทางช่องครับขอบคุณบักหลายนะครับ ผมโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ ใช้บริการอีกที่นะครับทางช่องร้าน ทางช่องช่างปัญญาพาทำหรือว่าทางร้านช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ ของตรงปกบ่จกตาบ่มีหลอกมีลวงนะครับรีวิวจังไดก็ได้ประมาณจังซั่นนะครับ ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีตำหนิก็มีตามที่บอกที่เว้านะครับ ผม คือจังคันนี้นะครับตำหนิก็แจ้งก็กล่าวไปแล้วครับบ่หลายดอกครับแก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับ พี่น้อง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไลฟานคันนี้ราคา 12,900 นะครับ เป็นรถบ้านรถเบานะครับรถหนาใส่งานเครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ คันถ้าผู้ใหญ่เฮาผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เฮาใส่นี่ผมว่าโอ้ยใส่งานยาวๆเลยล่ะครับ ใช้งานจนลืมพุ้นละนะครับ พี่น้องท่านใดหารถใช้งานราคาเบาๆ ก็ตัวนี้ก็มีจุดดีหลายอย่างนะครับ จุดดีที่หนึ่งก็คือเป็นรถใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นรถปีพ.ศ. 2562 นี่นะครับ ปีนี้ก็ 68 ก็สิรถจักปี ก็สิรถ 6 ปีติเนาะพี่น้องเนาะ รถ 5 ปี 6 ปีนี่แหละครับพี่น้อง นี่ข้อดีที่หนึ่งก็คือเป็นรถใหม่ๆ ข้อดีข้อที่สองก็คือเครื่องบ่เคยแกะนะครับ รถใช้งานหน่อย เครื่องบ่เคยแกะ รถแท้เดิมศูนย์ เครื่องเงียบๆ นิ่มๆ นะครับ เป็นรถบ้านตามสภาพนะครับพี่น้อง นี่ข้อดีที่สอง ข้อดีที่สามก็คือภาษีบ่ขาดเกินนะครับ ภาษี 67 เฮาไปต่อได้เลยนะครับ เฮาไปต่อภาษีกะซื้อ พ.ร.บ. 324 บาท ภาษีรถกะปีหนึ่งกะ 120 จั่งซี้นะครับ เฮาก็ไปเสียส่ำนี่ก็ได้ภาษี 69 ภาษี 70 แล้วจั่งซี้นะครับ นี่ข้อดีที่สามนะครับ ถ้าเฮาไปจดใหม่มันหลายอยู่เด้ครับ บางคันก็ 2,000 3,000 นะครับ นี่ก็ไปต่อ 500-600 นะครับ 400-500 ประมาณนี้ล่ะ เฮาก็ได้ละครับ ก็ไปโอนก็บ่กี่บาท เพราะว่ารถมันบ่ได้ภาษีขาดเกินจั่งซี้นะครับ มันก็หมดบ่หลายนะครับ อะไหล่ก็ตามศูนย์ มีอยู่ทุกอำเภอนะครับ ศูนย์บริการมันรถไลฟานนี่ มันจะเป็นศูนย์ คือจั่งในกันทรารมย์เฮานี่ก็มีนะครับ อยู่แถวๆ ปั๊มน้ำมัน ปตท. นี่นะครับ เพิ่นก็ยังขายอยู่คือกันนะครับ อะไหล่ก็สั่งได้ตามศูนย์ หรือว่าตามลาซาด้าหรือทั่วไปก็ได้นะครับ ส่วนอะไหล่ภายในเครื่องมันนั่นครับ ก็ใช้นำกันกับเวฟกับดรีมเฮานี่แหละครับ ใช้นำกันได้นะครับ อะไหล่ภายในเครื่องมันนะครับ คือจั่งโซ่สเตอร์นี่ ใช้นำเวฟก็ได้นะครับ ใช้นำเวฟนำดรีมเฮานี่แหละครับ อันตัวเดียวกันเลยนะครับ เครื่องมันก็คือกันนั่นแหละครับ เครื่องมันก็ใช้นำกันได้เลยนะครับ หรือว่าสิเป็นคาบู เครื่องแหวนลูกสูบ วาล์วอิหยังก็ใช้นำกันนะครับ พี่น้อง ใช้นำกันกับรถม่วนเวฟเฮานี่ได้เลยนะครับ อะไหล่ก็ง่ายๆ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ เบอร์โทรติดต่อ 061 281 2594 ไกลๆ ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สินำรายการจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่ติดตามทางช่อง ที่อุดหนุนทางช่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ทุกๆ เสียงทุกสายที่โทรมาให้กำลังใจทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮง อยู่ซุ่มกินเย็นสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ฝนตกมาแล้วครับ สำบายดี สำบายดีครับ สิเมือเด้อบาดนี้พี่น้อง บ่มีหอนเลยครับ บ่มีหอนเครื่องเงียบเงียบคือรถใหม่นี่เลย เกียร์สองก็ขึ้นปกติ แล่นออกปานรถใหม่ ผู้ใดหาใส่พ่วงใส่ไฮ่ไปนา ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนนี่โอ้ยผ่านเลยครับ เอา นี่เป็นเบื้องหลังเด้อพี่น้อง นิ่มๆเลยพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับผม ก็ขอบคุณสุผู้สุคนครับ ฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านปุ๊บ รถจอดนิ่ง เฮาก็เหยียบข้างหน้า เป็นเกียร์ว่างนะครับ ระบบเกียร์ก็คือเวฟเฮานี่แหละครับ